ดูนั่นดิ ไอ้เด็กไม่มีพ่อไม่มีแม่นี่หว่า
นี่ ฉันว่าพวกเรามาช่วยมันหน่อยดีไหม มันคงอยากมีครอบครัวเหมือนพวกเรา
นี่นาย ได้ข่าวว่าพ่อแม่นายเสียนี่
ทำไมถึงหัวนั่นถึงไปร่วมกับพวกมันด้วยล่ะ
เอานี่ ฉันไม่ได้จะล้อ เดี๋ยวก่อนสิ
ตั้งแต่นี้ไปฉันจะไม่เชื่อใจใครอีกแล้ว นี่ลูก้า เรามาแข่งกันดีกว่าว่าใครจะถึงบ้านก่อน
เอาสิ ใครแพ้รอบหน้าเลี้ยงข้าวนะ
จัดไป นี่นายรอฉันด้วยสิ
ไม่รอหรอก แน่จริงก็ตามฉันให้ทันสิ
แกน่ะ จะต้องเรียนเก่งและเป็นเด็กดี เข้าใจไหม Zeref
ทำยังไงดีอะ คะแนนทำไมมันได้ต่ำขนาดนี้
ฮะ ไร้ประโยชน์จริงๆ ฉันจะเอาแกไปส่งที่บ้านเด็กกำพร้า
ผมทำอะไรผิดทำไมถึงต้องทำอย่างผมอย่างนี้ เอ๊ะ คนนี้ทำไงนะ เฮ้ย จะจับผมไปไหนน่ะ ปล่อยนะ ปล่อย